ผมเคยพูดว่า ถึงขนาดต้องหาขนเล็กๆเนี่ยเพื่อจะมาผูกมัดเนี่ยมันเป็นเรื่องอธิบายยากครับ เรื่องง่ายๆของคุณลายมือไม่มีภาพเนี่ยแล้วคุณจะไปอาศัยขนเล็กๆเพื่อจะให้ฆ่าคนหนึ่งให้ฆ่าชาวบ้านคนหนึ่งจากขนเล็กๆเนี่ย ผมว่า มันไม่เหมาะสมมันไม่สมเหตุสมผล ถึงขนาดต้องไปหาขนแสดงว่าข้อมูลมันไม่มี วันนี้ก็ชัดเลย ข้อมูลไม่มี พรุ่งนี้เพื่อเป็นการนำข้อเท็จจริงเข้าไปในสำนวนให้มากที่สุด ให้สมทุกแง่ทุกมุมทุกองศา นะครับจะนำเข้าไปในสำนวนให้มากที่สุด พรุ่งนี้ท่านเกริ่นๆว่า ทิศทางของ พยานทิศทางของพยานในวันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านบอกว่าจะว่าด้วยการ สนับสนุนฐานที่อยู่ลุงพล ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการ พยานใน มุมของการ อธิบายให้เห็นความเป็นจริง ในวันจริง เช่นลุงพลอยู่ตรงนี้ลุงพลอยู่อย่างนั้นแสดงว่าพรุ่งนี้ผมเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นการพูดเรื่อง ลุงพลอยู่ในสวน และน่าจะ อธิบายเรื่องการยืนยันปักหลักซะว่า น้องควรจะหายเวลาไหน และ น่าจะมีการยืนยันว่าลุงพลอยู่ที่ไหน อันนี้ผมเดานะครับเพราะว่าท่านเกริ่นบอกว่า พรุ่งนี้จะว่าด้วยการ พิสูจน์หรือการชักพยานเกี่ยวข้องกับฐานที่อยู่ลุงพล อีกอันหนึ่งที่ท่านพูดคำไหนคำนั้นครับ ทีมทนายทีมนี้ครับโคตร ใช้คำนี้ไม่หยาบนะ โคตรดี โคตรสุดยอดโคตร สมแล้วกับ ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มองขาดเหมือนท่านเป็นคนมองขาด ท่านทนายใหญ่ของเราครับท่านยกย่องทนายสงกาเป็นอันมากในเรื่องนี้ครับ ท่านทนายสงกา ที่เป็นการวางแผนแล้วก็มีทนายท่านอื่นร่วมกัน จนไม่ขาดสายในข้อเท็จจริง และสามารถคิดไปในมุมมองที่ มันเกินที่คนอื่นจะคิดเนี่ย เมื่อไม่มีแล้วจะทำยังไงเพราะว่าคำว่าไม่มีผู้ร้ายเนี่ยแต่อีกฝั่งนู้น ยังพยายามจะเอาข้อนั้นข้อนี้มานะครับ ดังนั้นท่านก็พยายามหามุมมองหาหลัก เขาเรียกว่าพยานในมุมนั้นมุมนี้เพื่อยืนยันให้มันครบถ้วนกระบวนความนะครับ นะฮะ ชัดเจนนะฮะ คำว่าเฮดังๆเนี่ยมันมีเหตุประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านจะ หลังจากนี้จะไปเจอฝั่งไหนหัวเราะเยาะ แล้วบอกว่าเจอแน่เจอแน่ท่านจงมองเขาอย่างนี้ครับ เก็บอาการเก่งนะ ให้ท่านคิดอย่างนี้เลยครับ แม้เขาจะมองว่ามันยังมีอีกนานครับเขาอาจจะคิดไปว่าน่าจะมีการยังไงถ้าลุงพลหลุดในชั้นต้นก็ต้องต่อสู้กันต่อไปสมมตินะครับ เพราะว่าคำพูดของคนเหล่านั้นไม่เคยลดลาวาศอก นะครับไม่เคยลดลาวาศอกทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ย มันไม่มีลุงพล แปลกนะ หรือเขาไป มีใครให้คำมั่นสัญญาอะไรไหมว่า จะให้ลุงพลผิดให้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะเพราะว่าธรรมชาติของคนมันต้องมีพื้นฐานความคิดระหว่างถูกกับผิด ท่านทนายพยายามมองให้ท่านเนี่ย ถ้าไม่มีอะไร ปิดบังกันนะ ถ้าไม่ได้มีปิดบัง นะครับถ้าไม่มีอะไรปิดบัง แล้วคุณมีความคิดเสมอว่าลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะลุงพลเอ้ยป้าแตนพี่เอ้ย ก็เป็นกำลังใจนะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะถ้าบริสุทธิ์แล้ว เราจะไปขอขมา จะไปกราบขอขมาถ้าพูด ยกคำพูดนี้อย่างเดิมครับพวกคุณก็จะกลับมารักสามัคคีกันได้ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ผมอยากให้พวกคุณตีความว่ายังมองว่าลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์นะ ก็ให้กำลังใจว่าป้าแตนเอ้ย กำลังเดินผ่านศาลก็ป้าแตนเอ้ย สู้ๆนะคะ พิสูจน์ให้เห็นนะว่าเป็น เธอเป็นคนบริสุทธิ์นะลุงพลสู้นะคะให้กำลังใจนะสู้ให้รู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะ คุณต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าคุณสงสัยคุณต้องมีคำพูดแบบนี้แค่สงสัย คุณต้องให้กำลังใจคนที่ต้องต่อสู้เพราะว่าคุณสงสัย เขาต้องเดือดร้อนเสียเงินเสียทองต้องต่อสู้เพราะคุณสงสัย คุณต้องให้กำลังใจเขาด้วย คุณต้องหวังว่าเมื่อเขาบริสุทธิ์แล้วคุณจะอยู่กันยังไง คุณจะอยู่กันยังไงมองหน้ากันยังไง ถ้าลุงพลพิสูจน์ว่าเขาไม่ผิดไม่ใช่คุณไปโกรธเขาอีก คุณต้องไม่โกรธเขา เขาต่อสู้มานานเขาเสียเงินเสียทองขนาดไหนแล้ว ถ้าคุณทำอย่างนี้ มันอาจจะมีผลดีว่า เมื่อใดจำเลยกลายเป็นผู้เสียหายเนี่ย เขาต้องฟ้องร้องไง ดังนั้นมาในมุมมองง่ายๆเนี่ย มันจะได้รักสามัคคีกัน มันจะได้รักสามัคคีกัน นะครับ แล้วก็ ท่านทนายสงกามาสรุปแบบนี้นะครับ ไม่เคยเห็นท่านทนายสงกามาสรุปแบบนี้นะ ท่านรู้ไหมท่านทนายสงกาสรุปยังไงครับ แต่ท่านทนายสงกาสรุปว่านะครับ ในที่สุดแล้วอ่ะ จนถึงวันเนี้ย ที่ผ่านกันมาหลาย40เกือบ50นัดเนี่ยที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันอ่ะไปนั่งจนหลังขดหลังแข็งเนี่ย ในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าท่านบอกว่าในที่สุดแล้วก็กลับมาประเด็นเดิมครับ กลับมาประเด็นเดิมก็คือมันเหลือทางเดียวที่จะชี้ เป็นแนวทางในการพิจารณาให้เห็น ด้วยเหตุผลด้วยหลักการ ว่า เด็ก ขึ้นไปเอง เนี่ยท่านทนายสงกาครับ ท่านบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยในการต่อสู้มา ก็ต้องมาสรุปประเด็นเดิมนะครับ ก็คือน้องขึ้นไปเองแล้วก็ไปตายที่นั่น นะครับ นะ คดีนี้ไม่มีคนร้ายนะครับคดีนี้ไม่มีคนร้าย นะครับ นะ ที่จะต่อสู้เรื่องขึ้นไปตายเองเพราะว่าคดีนี้ไม่มีคนร้ายไง จะให้เห็นว่าไม่มีคนร้าย แสดงว่าการชันสูตร และการอะไรต่างๆเนี่ยทางวิทยาศาสตร์นะมันไม่มี ต่อมาท่านหล่นคำหนึ่งนะตกใจนะ ไม่ใช่พวกเราตกใจครับ มันต้องมีใครตกใจครับ ถ้าไม่มีผู้ร้าย และจะให้เห็นว่าไม่มีผู้ร้ายนะ แสดงว่าต้องชี้ให้เห็นว่าการสอบสวนตลอดมาไม่ชอบโอ้ย ใครเข้าใจที่ผมพูดครับกดหัวใจรัวๆครับ ท่านทนายสงกาครับ ปกติท่านจะพูดน้อย วันนี้ท่านสรุปได้น้ำได้เนื้อแม้จะพูดไม่มากนะ ก็สรุปเลยประเด็นก็คือแม้นคือในที่สุดแล้วก็ต้องวกกลับมาประเด็นเดิมนะครับ ก็คือ น้องขึ้นไปตายเองครับ เพราะว่าการกระทำอย่างนี้เพื่อสนับสนุนสอดคล้องว่าคดีนี้ไม่มีคนร้ายไม่มีคนร้าย เมื่อ ยืนยันหลักฐานพยานต่างๆให้เห็นว่าไม่มีคนร้าย ทีนี้ก็เหลือทางเดียวครับ อันนี้หนักเลยนะ เพื่อจะสื่อให้เห็นว่าการสอบสวนไม่ชอบ เช่นสอบสวนจนเป็นลุงพลน่ะมันมาได้ยังไงทั้งที่ไม่มีหลักฐานไม่มีคนร้ายเห็นไหมครับเห็นไหมท่านทนายสงกาไม่เคยขมวดปมได้ขนาดนี้นะแต่ก่อนท่านจะพูดแบบไม่อะไรมากนะวันนี้ท่านทำให้เห็นภาพหมดเลยเมื่อต่อสู้คือวกมาที่เดิมเลยครับเพราะมันไปไม่ได้ไม่รู้จะมีอะไรที่จะยืนยันว่าเป็นลุงพลก็เลยไม่มีอะไรจะแก้ว่าเป็นลุงพลก็เลยต้องพยายามหาว่าใครแล้วก็ไม่มีคนร้ายครับก็พยายามที่จะบอกว่าในที่สุดแล้วก็ต้องวกมาเรื่องเดิมคือแสดงว่าเด็กขึ้นไปเองเพราะไม่มีคนร้ายถ้าไม่มีคนร้ายแล้วเป็นลุงพลได้ยังไงนะถ้าไม่มีคนร้ายสถานการณ์ที่สืบสวนมาไม่มีคนร้ายเลยแล้วทำให้เป็นลุงพลได้ยังไงท่านก็มองว่าแสดงว่าถ้าเราพยายามยืนยันว่าไม่มีคนร้ายอย่างเงี้ยแสดงว่าการสอบสวนไม่ชอบประเด็นอย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นคู่กันมาครับนะส่วนวันพรุ่งนี้ก็วันที่7ครับมี8ปากนะครับนะมี8ปากก็จะเป็นเรื่องเพื่อยืนยันที่อยู่ลุงพลโดยมากในวันพรุ่งนี้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นการมีพยานตั้งแต่วันที่11มากน้อยเพียงใด12คือต้องเน้น11นะครับเพราะว่าเป็นการฐานที่อยู่แล้วก็บทสรุปของเวลาน้องหายพรุ่งนี้ต้องชัดเจนโดยมีพยานแน่ๆล่ะถ้าขนาดนี้ถ้าจะต่อสู้เรื่องนี้แสดงว่าท่านได้เตรียมพยานในการสนับสนุนเรื่องนี้หมดแล้วสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดนะส่วนใครไม่ได้มาฟังอาจารย์พูดสดๆเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมาดูทีหลังได้นะครับใครที่ไม่ได้ดูสดอาจารย์ก็เหลืออย่างเดียวครับต้องดูแห้งนะครับนะฮะมันก็ <laughs> มีสองทางนะชัดเจนนะฮะชัดเจนจริงๆเดี๋ยวผมจะไปทำแต่ละช็อตละช็อตไว้ให้ดูนะครับท่านสบายใจแล้วนะครับสบายใจแล้วนะส่วนฝั่งนั้นถ้าเขาจะมาพูดมาจาว่าอ้อยเด็กไปตายเองไม่ได้หรอกคุณจี้ถามได้เลยถ้าคุณพิมพ์ได้นะ คุณบอกว่าไปตายเองไม่ได้นี่คุณพูดข้างนอกนะครับคุณพูดข้างนอกศาลนะครับ คุณต้องไปพูดข้างในศาลครับ คุณต้องไปพูดแย้งข้างในศาลว่าเด็กไปตายเองไม่ได้เขาก็ถามว่าไหนอะ หลักฐานว่าเป็นลุงพลอยู่ไหนล่ะ เมื่อเด็กไปตายเองไม่ได้เด็กขึ้นไปเองไม่ได้อ้าวแล้วทำไมบอกว่าเป็นลุงพลนะ ถูกไหม ก็ตายน้ำตื้นหมดแล้วครับ อ๋อเด็กไปตายเองไม่ได้หรอกบ้าไปแล้ว มึงไปพูดในศาลสิ เสียดายครับฝ่ายโจทก์หมดแล้วครับ คุณจะมา ตะโกนนอกศาลเพราะว่าคุณมีประโยชน์ในเรื่องนี้ก็คือคุณทำคอนเทนต์คุณเอาเรื่องราวที่มันสับสนวุ่นวายมันที่มันเป็นข้อเท็จบ้างจริงบ้างอะไรมาผสมปนเปื้อเพื่อให้เป็นรายได้ จากการทำ YouTube นั่นคือผลประโยชน์ของคุณในการออกมาพูดนอกศาล จนวันนี้ เขาอยากให้คุณไปพูดในศาลเขาอยากให้คุณเอาข้อสำคัญบอกว่าลุงพลทำเนี่ยเอาไปพูดในศาล ศาลเป็นท่านตัดสินนะไม่ใช่ให้คุณมานั่งตัดสิน ศาลจะตัดสินไม่ใช่คุณมาพูดตัดสินเองชัดเจนไหมชัดเจน เฮดังๆเลยครับตั้งจากนี้ไปเฮเลยครับ มันเป็นขั้นการคาดคะเนแต่เราบอกว่าเฮดังๆส่วนศาลจะตัดสินอย่างไรนั่นก็เป็นดุลพินิจของศาลแต่พวกเราบอกว่าเฮดังๆ มันชัดเจนอย่างที่ผมพูดชัดเจนมากที่ผมพูดชัดเจนในวันนี้เพราะว่า ผมกลับมาจากทำงานนะครับผมก็มานั่งแกะ แค่คำบอกว่านะครับ แค่คำบอกว่าการตายของน้องเนี่ย ใช่ มันผิดธรรมชาติ เพราะว่าท่านไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับจินตนาการของใครนะครับ ท่านก็เอาคำว่าผิดธรรมชาติเนี่ยไปคิดเองได้ครับ แต่ว่าจะผิดธรรมชาติขนาดไหนกับไม่มีหลักฐานว่าใครทำ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าไม่มีหลักฐานว่าใครทำ ท่านจงย้อนมาพูดเรื่องเด็กขึ้นไปเองได้ไหม เพราะเด็กไปตายอยู่ที่นู่นนะ ตราบใดที่คุณไม่เห็นว่ามีใครอุ้มขึ้นไป มันก็เหลือทางเดียวคือเด็กขึ้นไปสิ แต่ถ้าคุณจะพูดว่าเด็กเหาะไปก็ได้ครับ คุณจะบอกว่าเด็กเหาะไปก็ได้ครับ ไม่ผิดครับ แต่จะผิดธรรมชาติ แต่คุณดึงดันว่าจะให้ใครอุ้มไปเนี่ยคุณไม่มีหลักฐานนะ การพูดในศาลมันต้องมีหลักฐาน ยืนยันชัดเจนคุณจะโมเมคุณจะพูดกล่าวหาใครโดยคุณไม่มีหลักฐานเนี่ย มันก็ยกประโยชน์ให้จำเลยหมดเลยครับ โอ้เสียงอะไรเนาะดังๆนะชัดเจนนะฮะชัดเจนนะแม่บ้านกำลังทำกับข้าวครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ ผมจะพูดเป็นช็อตช็อตช็อต ส่วนใครไม่ว่างมาดูก็ไม่เป็นไรนะครับ เฮดังๆได้นะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมาตรงกันว่าเอ๊ะทำไมท่านมาย้ำเรื่อง เด็กขึ้นไปเองอยู่บ่อยๆท่านพูดบ่อยมาก กับปลาส้มปลาส้มเนี่ย นะครับ ผมก็เลยคิดว่าหรือท่านแต่ตอนนั้นเช่นมันอยู่ในช่วงของฝ่ายโจทก์ยังเบิกอยู่ไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าขณะที่ท่านพยายามพูดเรื่องนี้เพราะว่าฝ่ายโจทก์ยังเบิกอีกหลายวัน อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยววันท้ายๆเกิดฝ่ายโจทก์มีหลักฐานเด็ดมา เรื่องปลาส้มขึ้นบันไดเองก็ต้องเก็บ ต้องพับไว้เลย พอสิ้นสุดแล้วอ่ะฝ่ายโจทก์ไม่มีอะไรใหม่ การพูดครั้งนี้มันก็เลยดังน่าฟังก็คือเด็กขึ้นบันไดเองเลยน่าฟัง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือท่าน เห็นว่ามันไม่มีหลักฐานว่าเป็นลุงพล หรือท่านเห็นว่าไม่มีหลักฐานว่าเป็นลุงพลถ้ามีหลักฐานว่าเป็นลุงพลท่านจะต้องต่อสู้ในมุมนั้น ท่านต้องต่อสู้ในมุมนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะมาพูดเรื่องเด็กขึ้นไปเองใช่ไหมครับ แสดงว่าผมก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะมีวะ แต่ท่านไม่ได้พูดอะไรชัดเจนตอนนั้นเพราะว่า มันยังเป็นส่วนของฝ่ายโจทก์เบิกอยู่ พอวันนี้มันสิ้นสุดแล้วแล้วท่านมาพูดแบบนี้แล้วก็มาบอกชัดเจนชัดเจนว่า เด็กตายแบบผิดธรรมชาตินะแต่ไม่มีคนทำ ท่านทนายสงกรานต์บอกว่าไม่มีคนร้าย อ๋อ ท่านก็เลยพยายามกระจายความจริงออกไปให้แต่ละคนจะมองเช่นท่านพยายามพิสูจน์แบบนี้เพื่อให้ศาลพิจารณา ท่านจะทำให้ศาลเห็นครับ ไม่ได้ทำให้ฝ่ายที่เกลียดชังลุงพลเห็นครับเพราะฝ่ายที่เกลียดชังลุงพลเห็นเขาจึงไปหัวเราะไงครับ แต่เขาไม่มีหลักฐานเอง ชัดเจนนะฮะชัดเจน พรุ่งนี้ก็อย่างที่ทราบครับท่านก็จะพูดเรื่อง ฐานที่อยู่ปิดจ็อบด้วยฐานที่อยู่ ถ้าเกิดมีหลักฐานฐานที่อยู่ถ้าท่านถืออยู่เนี่ยถ้าท่านถืออยู่แล้วก็มีพยานที่ชัดเจนในวันพรุ่งนี้เรื่องฐานที่อยู่โอ้โหครับ ท่านไม่ต้องเฮดังๆนะครับท่านตะโกนไปเลยครับ ท่านตีเอาค้องเอากองเอากระมังมาตีเลยครับพรุ่งนี้ครับเร่งเป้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 งเลย ตอนนี้พวกเราก็พยายามพูดกันเองว่าสถานที่อยู่เช่น 7:30 ถึง 9 โมงเนี่ย เราพูดข้างนอกศาลไง สมมติว่ามีการนำเรื่องนี้ไปอธิบายในชั้นศาลมันจะเป็นผลมหาศาลเลยครับ และพวกเรามั่นใจว่าทีมทนายพูดคำไหนคำนั้นครับที่ท่านบอกว่าจะนำข้อเท็จจริงเข้าสู่ระบบ ข้อเท็จจริงเข้าไป แต่ข้อกฎหมาย ตอนนี้ท่านได้ทำสมบูรณ์แล้วในมุมมองว่าท่านพูดอะไรไว้ก็จะทำอย่างนั้น นะครับชัดเจนนะ นี่แหละครับเหตุผลว่าเฮดังๆได้เลยครับไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกแล้วครับ ไม่มีคนร้ายในคดีนี้ที่ไม่มีเพราะว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นลุงพล แต่มันไม่มี ใครทำมันจะเป็นสูญญากาศในเรื่องนี้ ที่เหลือ ไม่ใช่ภาระของลุงพลไม่ใช่หน้าที่ของทนาย ใครเป็นเจ้าของชีวิต ใครเป็นเจ้าของชีวิตเจ้าของร่างนั้น ถ้าคุณยังอยากหาคนร้ายก็เป็นเรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคุณคุณอยากได้คนร้ายต่อไหมล่ะ ก็หาเอง เพราะคุณจะต้อง คงการที่จะฟ้องเอา10 ล้านไว้แต่ต้องไม่ใช่ลุงพล คุณก็คงไว้ก่อนเผื่อจะได้เรียกร้องคนอื่น มันจะยากหรือเปล่าที่จะหาขั้นตอนต่อไป มันเป็นเรื่องของพวกคุณคุณจะต้องหาหลักฐานใหม่ ส่งให้พนักงานสอบสวนต่อไปถ้าลุงพลพ้นผิด ถ้าต่อสู้ถึงที่สุดแล้วถ้าลุงพลพ้นผิดก็เป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องหา ผู้ร้ายเอง บางที น้องเขาน่าสงสาร บางทีน้องเขาอาจจะ รอคอย <laughs> บางทีน้องเขาอาจจะรอคอยความยุติธรรมอยู่ ก็ได้ จงหาคนร้ายให้น้องเขานะ น้องเขาจำหน้าคนร้ายได้ถ้ามีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าน้องขึ้นไปเอง มันเหลือเท่านี้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเวลาประมาณ4 ถึง 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มโดยประมาณเนาะ แล้ววันนั้นเราจะมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่หลับไม่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เฮได้นะครับเฮตลอดไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเฮเนี่ยครับตื่นขึ้นก็เฮ จบก่อนจะไปทำงานออกจาก ประตูบ้านก็เฮ ไปถึงที่ทำงานก็เฮ เลิกงาน มาขึ้นรถก็เฮ มาถึงบ้านก็เฮ <laughs> สบายใจไหมฮะผมสบายใจมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะเพราะ สมมติฐานผมมันไป มีคำตอบจากการแถลงวันนี้ครับผม โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs>